จบไปแล้วนะครับสำหรับยูโร 2024 รอบชิงชนะเลิศนะครับ เกมนี้เนี่ย สเปนชนะไปนะครับ2-1แต่ว่ารูปเกมเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องคิดต้องพิเคราะห์เยอะนะครับ เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ย อังกฤษอุตส่าห์ยันเสมอได้ 0-0 นะฮะ จากนั้นเนี่ยเปิดครึ่งหลังมาเนี่ยแค่นาทีเดียวครับ โดนทีเด็ดของลามินยาเมานะฮะลากแล้วก็แอสซิสต์ให้นิโก้วิลเลียม ยิงเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยเซาเกตก็ดิ้นเป็นปลาเลยฮะ รีบเปลี่ยนตัวเอาทั้งโคพาลเมอร์เอาทั้งโอลี่วัตกินเนี่ยลงมา เพราะว่าเขาก็ ไม่กล้าที่จะเสี่ยงไปเปลี่ยนท้ายเกมนะฮะ เพราะเกมรุกของสเปนก็โหด พอเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยก็ได้ผลเลย เพราะว่าโคพาลเมอร์เนี่ยยิงไกลตีเสมอนาทีที่ 73 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับอังกฤษเนี่ยกะจะยื้อฮะกะจะยื้อให้แบบต่อเวลาแล้วก็ไปถึงจุดโทษ แต่สเปนนะฮะสเปนมันก็คือสเปนนะฮะแม้ครึ่งแรกเนี่ย จะแบบ ขาดขาดเกินเกินแต่ครึ่งหลังเนี่ยเขาก็ยังส่งตัวรุกยังทำเกมรุกแบบ ไม่หยุดหย่อนนะฮะ ก็จะหวิดจะโดนหลายรอบนะฮะสุดท้ายก็ไม่รอดครับโดนทีเด็ดของมาร์คกูกูเรย่าครับที่ ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเล่นอย่างโหดนะฮะ คือหลุดขึ้นมาทางซ้ายแล้วก็ปาดมาให้มิเกลโอยาซาบาลซึ่งเป็นตัวสำรองเนี่ย จิ้มผ่านตัวจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าไปนะฮะ ก็ไม่มีปาฏิหาริย์อีกแล้วสำหรับอังกฤษนะฮะแม้ ช่วงนาที 90 เนี่ยจะได้มงจะจอ 3 ครั้งนะฮะติดเซฟ 1 โดนสกัด 1 แล้วก็ข้ามคาน แต่ก็ไม่ทันนะฮะทดเวลา 4 นาทีเนี่ยทำอะไรไม่ได้ครับก็ชอกช้ำนะฮะสำหรับอังกฤษเนี่ยเข้าชิงเป็นสมัยที่ 2 ที่ต่อกัน แต่ก็ต้องอกหักเหมือนเดิม นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะยังไงยศท่านเซอร์เนี่ยของแกเรธเซาเกตเนี่ยก็น่าจะได้รับพระราชทานเหมือนเดิมนะฮะส่วนสเปนเนี่ยก็ทำสถิติหลายอย่างนะฮะคว้าแชมป์สมัยที่ 4 ทีมชาติที่คว้าแชมป์ยูโรมากที่สุดนะฮะแล้วก็ เป็นการชนะ 7 นัดรวดเลยนะตั้งแต่เกมรอบแบ่งกลุ่มถึงนัดชิงเนี่ยไม่เคยมีทีมไหนทำได้นะครับ ก็แบบโอ้มันโหดนี่ครับสเปนชุดนี้ฮะยอมรับครับทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับไปนอนก่อนนะครับสวัสดีครับ